ท่านพิธีกร สมาชิกร่วมสโมสร และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมชื่อนายสัมพันธ์ หิรัญเจริญนะครับ ปีนี้อายุ 39 ปี ภูมิลำเนาเดิมไม่ใช่เป็นคนจังหวัดลำปาง เป็นคนอยู่กรุงเทพครับ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัย ABAC ระดับปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยเนชั่นที่จังหวัดลำปางแห่งนี้ ปัจจุบันผมมีบุตรและธิดาด้วยกันทั้งหมด 3 ท่านครับ คนโตชื่อน้องขันโตก ปัจจุบันเรียนอยู่ที่โรงเรียนยูนิตี้คองคอร์ดจังหวัดเชียงใหม่ เป็นนักกีฬากอล์ฟจังหวัดลำปาง และได้เป็นตัวแทนแข่งขันระดับประเทศที่ประเทศเกาหลีในเดือนหน้าครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ 2 คนเป็นฝาแฝดชื่อน้องใบตองและน้องใบเตย น้องใบตองและน้องใบเตยปัจจุบันเรียนอยู่ที่โรงเรียนยูนิตี้คองคอร์ดจังหวัดเชียงใหม่เช่นกันครับ และได้ศึกษาต่อปีหน้าที่โรงเรียนมงฟอร์ตห้อง EP ผมไม่ได้เป็นคนจังหวัดลำปางโดยกำเนิดนะครับ แต่ได้มาใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดลำปางไม่ต่ำกว่า 20 ปีแล้วนะครับ ถามว่ามาลำปางเพราะอะไร ตามภรรยามาครับ <laughs> ง่ายๆเลย แต่ภรรยาผมก็ไม่ได้เป็นคนลำปางนะครับ ภรรยาผมก็เป็นคนกรุงเทพเช่นกัน อาชีพแรกที่เราเข้ามาที่จังหวัดลำปางแล้วเราได้ทำก็คือเปิดร้านแฟรนไชส์ผมคิดว่าหลายๆท่านคงน่าจะได้เคยทานบ้างแล้วแหละครับ คือชื่อร้าน The Pizza Company ที่ Big C ลำปาง แล้วก็ร้าน Pizza Company ที่เซ็นทรัลลำปางตามมา ตั้งกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ช่วยอุดหนุนที่ผ่านมาด้วยนะครับ หลังจากที่เราเปิดร้าน The Pizza Company 2 สาขาที่ลำปางแล้ว เราก็ยังได้ประกอบธุรกิจเพิ่มเติมก็คือในร้านธุรกิจ DTAC นะครับ เป็นธุรกิจโทรคมนาคมอยู่ที่ Big C ลำปางและเซ็นทรัลลำปาง ผมก็คิดว่าหลายๆท่านก็น่าจะได้เข้าไปใช้บริการ อย่าลืมนะครับ ถ้าใช้ DTAC เราเป็นเพื่อนกัน แต่ค่ายอื่นก็เป็นเพื่อนกันเช่นกันครับ <laughs> นะครับ แต่เรามีความภูมิใจอย่างหนึ่ง เวลาเราได้ประกอบธุรกิจ DTAC ในสมัยท่านผู้ว่าสุวัฒน์พรหมสุวรรณ เขามีนโยบายในเรื่องของการให้ทางผู้ใหญ่หรือว่าที่อยู่ตามชนบทที่ห่างไกลความเจริญได้มีการใช้แพลตฟอร์มธุรกิจออนไลน์ในเรื่องของการค้าการขายให้มากขึ้น เพราะหลายๆ ครั้งในอย่างชนบท ค่อนข้างที่จะห่างไกลความเจริญ เข้าไม่ถึงแพลตฟอร์มในเรื่องของออนไลน์ เราได้ set up กับทางทีมงานท่านผู้ว่าได้ลงพื้นที่เพื่อเข้าไปสอนให้กับทางพ่อแม่พี่น้องตามผู้ใหญ่บ้านได้เรียนรู้ของช่องทางการขายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook TikTok หรือว่า Instagram เพราะอย่าลืมนะครับว่า ช่องทางการขายทุกวันนี้ที่ดีที่สุดไม่ใช่ที่บริเวณชั้นหนึ่งห้างสรรพสินค้าชั้นนำแต่เป็นช่องทางที่อยู่ในโทรศัพท์ของทุกๆท่านนั่นเองนะครับถือเป็นสิ่งสำคัญมากและเราก็มีความภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งทำให้เพิ่มศักยภาพของคนในจังหวัดลำปาง ธุรกิจที่2ก็คือ DTAC เราก็ยังไม่พอนะครับมาเราก็ยังขยายธุรกิจที่3ต่อก็เป็นปั๊มน้ำมัน เป็นปั๊มเชลที่อยู่บ้านลำปางกลาง ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านอีกเหมือนกันนะครับที่ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้าไปใช้บริการได้นะครับและเราก็ยังเปิดธุรกิจ อีกปั๊มเชลที่จังหวัดเชียงใหม่ที่หน้าโรงเรียนมองฟอร์ดเช่นกันนะครับหลายๆครั้งที่เราได้ไปใช้ชีวิตเชียงใหม่เสาร์อาทิตย์ก็ผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้าไปใช้บริการได้นะครับ ส่วนจริงๆแล้วนอกเหนือจากธุรกิจที่ผมทำแล้วยังมีอีกหลายธุรกิจที่ผมทำในจังหวัดลำปางอีกเยอะนะครับ อย่างเช่นถ้าธุรกิจสุดท้ายที่ทำอยู่ก็คือกำลังจะเปิดปั๊มเชลที่อำเภอหางดงที่เชียงใหม่เช่นกันนะครับแต่ในบางธุรกิจที่ผมทำมีบางธุรกิจที่ประสบความสำเร็จก็จะมาเล่าให้ฟังแต่ก็มีอีกหลายธุรกิจที่ผมล้มเหลว ก็ไม่ได้เล่าให้ฟังนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือล้มเหลวได้พ่ายแพ้ได้การพ่ายแพ้เป็นสิ่งชั่วคราวที่เราต้องยอมรับเพราะความพ่ายแพ้เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีบทเรียนได้เรียนรู้ในสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดใหม่แต่สิ่งสำคัญที่สุดเราอย่ายอมแพ้นะครับเพราะการยอมแพ้ถือเป็นสิ่งถาวรถ้าเรายอมแพ้เราเท่ากับล้มเหลวในสิ่งที่เราทำขึ้น เพราะฉะนั้นผมเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับอย่ายอมแพ้ไม่ว่าจะเกิดวิกฤตแห่งใดที่เกิดขึ้นทั้งชีวิตทั้งการงานทั้งเรื่องความรักและเรื่องส่วนตัวผมเป็นกำลังใจให้อย่ายอมแพ้ลุกขึ้นสู้ขอบคุณครับ